สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สยองวงเหล้ารุมแทงโหดหนุ่มก่อสร้างดับตำรวจหัวหมากรวบเพื่อนร่วมก๊วนครับ เมื่อเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด ร้อยเวรสน.หัวหมาก รับแจ้งเหตุคนถูกแทงด้วยอาวุธมีดเสียชีวิต เหตุเกิดริมถนนนครศรีนครินทร์ใกล้แยกสำลี แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กทมนะครับ จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ และไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจโทสุทัศน์ชัยมงคล รองผู้กำกับการปสน.หัวหมาก หน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและป้องกันปราบปรามอาสามูลนิธิปอเต็กตึง แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนห่างจากแยกลำสำลี สองร้อย เมตร พบศพชายไม่ทราบชื่อนอนหงายเสียชีวิตถูกแทงเข้าที่กลางหน้าอกเสียชีวิต ส่วนคนร้ายหลังก่อเหตุได้หลบหนีไป ต่อมาเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนได้ติดตามควบคุมตัวเอาไว้ได้ สามคนนะเป็นชายสองคนหญิงหนึ่งคน กำลังควบคุมตัวไปสอบสวน สอบถามเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายทำงานก่อสร้าง ก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มสุรากับเพื่อน จากนั้นมีปากเสียงกัน แล้วไม่มีใครยอมใคร จึงเกิดการลงมือก่อเหตุขึ้นครับ